พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ มา one two three
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วพี่น้องครับสายอ่างสายอ่างผู้ใดหาอยู่นะครับ แม่ใหญ่ๆเบิ้งพุ่น เอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเทพครับผม
แนะนำตัว นี่พี่น้องเฮา ปลาจักตัวครับวันนี้
คือเก่าล่ะครับ7 ตัว 8 ตัวคือเก่าล่ะครับ
แบบเก่าพี่น้องเฮาแบบเก่าพี่น้องครับนี่มาย่ำใดพี่น้องว่าประทับใจย่ำนั้นนี่นะครับ
ครับ
ที่อยู่ครับ
ที่อยู่บ้านสารดินครับ
บ้านสาลาดิน
ตำบลนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
โอ้พี่น้องเฮาควายงามเมืองโคราชนะครับ ผู้ใดหาแม่บอกเบอร์ใหญ่ๆนะครับถ่าย เปิดๆนะครับอ่าง เนื้อหนังหนาแข้งขาดีเรียบเรียบบุคบบุคี นี่ บู๊ยเบอร์โทรเบอร์ต่อไปนะครับ
081ครับ
081
066
066
2220
2220พี่น้องเฮา78ตัวมื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับผม
ไปหาแม่ลูกไปหาแม่ทองไปหาสาวน้อยนะครับ มาในคลิปนี้ครบคือเก่าพี่น้องเฮา
ครับ
รายละเอียดมาเลยครับตัวแรก
อันนี้เป็นแม่ลูกครับลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้
แต่ว่าลูกบ่ขาย
เอาขายแต่แม่ติ
ลูกเอาไว้ถ้าแถมครับ
โอ้เอาแม่ราคามา
แม่ท้องไอ้เจ้าไม้ครับ
แม่ทองเจ้าไม้นะครับเอกสารเพิ่นมี
ครับตรวจท้องเรียบร้อย
เพิ่นทองจักเดือนนะครับ
9 เดือนกว่าครับ
เดี๋ยวพี่น้องเฮา สังหรณ์ซอยพี่น้องก่อน นี่นะครับโอ้เจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ของแท้เลยครับ
นี่นะครับเจ้าไม้เจ้าไม้ โอ้ กำหนดคลอดเพิ่น21 พฤศจิกายนนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเดือนพฤศจิกาพี่น้องเฮาเนี่ยความสูงแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับเนี่ย
142บวกลบ
142บวกลบนะครับเป็นแม่ท้องใกล้คลอดพี่น้องเฮา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับ
เอาราคาแม่มาก่อนครับ
แม่ลูกว่าไว้129,000
129,000 นะครับ
9,000 ครับแต่ว่าลูกบ่ขายเด้อลูก้
อันนี เพิ่นขายแม่พี่น้องเฮา
ครับลูกบ่ขายแต่ว่าลูกเอาไว้ถ้าแถมนะ
ถ้าว่าตัวแถมนี่พี่น้อง
ครับ
พี่น้องซื้อเอาซะนี่แม่มันนี่ <laughs> ตัวแถมนี่ผมสิเอาดอก <laughs> ตัวลูกนี่
ไปโชว์หน้าด้วย
โอ้มันบ่ ธรรมดาเด้ครับเดี๋ยวพวกนี้เขาแม่โอ้ยเขาพี่น้องเฮาเป็นในหัวโหนกหัวตอ เข่าข้อท้ายหางแข้งขาเหยียดครึ่งหนึ่งพี่น้องครับเพิ่งเอา
เดี๋ยวกำลังเดือ
120,000 กับ 9,000
บ่ค่อยอยู่น้ำเมียเชีย
เศร้าเลยครับนมเนาะ
ไปหาแต่ผู้สาวรถ
<laughs>
เห็นผู้สาวอยู่ใส่ก็ไปแต่เพื่อแต่เพื่อ
คือเจ้าของนะครับเนาะ
โอ้ย
129,000 กับ 9,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่ทองพี่น้องเฮากับเจ้าไม้พี่น้องครับ
ครับ 9 เดือนกว่า
9 เดือนกว่าสูง
รับประกันท้องให้ครับ
142บวกลบพี่น้องครับ หนาลึกนะครับอ่างแข้งขาดีเล็บบ่ครบบ่ขี้ นะครับถุงน่องขาวกำไรหน้าหลังมีครบเลย โอ้หน้าตาทางเขาเพิ่นได้ลูกแล้วครับนี่
ลูก3 ตัวต่อไปเนี่ยครับ
ลูก3ตัวต่อไปพี่น้องเฮาเบิ่ง
ครับ
อ่องคงอ่องข้อเอิกมะพร้าว ใหญ่ๆนะครับไล่กวางตัวนี้เกิงเป็นควายเกิงเป็นควายเบิ่งง่ายนะครับเต็มผือลือทางเขาเปิดหน้าตาสวยวงเขางาม
ครับ
คุณไหมพี่น้องครับเบิ่งนะ โอ้ยเพิ่นจะห่วงลูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าไอ้นี่แฮงไปโซ่แต่ความรอให้ผู้สาวแนมอยู่สารนั่นเบิ่งแน่
เห็นผู้สาวอยู่ใส่ก็ไปแต่เพื่อแต่เพื่อบ่ค่อยอยู่น้ำแม่เชีย
ใจลูกจะมาเลี้ยงไอ้ไฮดีนะป้าดตัวไอ้นี่ไหม นะครับอันนี้คือตัวแถมพี่น้องเฮาตัวแถมนะครับ
ครับ
ถ้าเทียมีผู้อยากแยกนี่แยกให้เพิ่นบ่นี่
โอ้ยก็แยกได้อยู่ครับ
เพราะว่ามันเพิ่นสิเศร้านมที่ครับกินมื้อละเที่ยวบ่ครับนี่
แต่ห่างๆอยู่ครับมันนมสมแน่แล้วล่ะครับ
ห่างๆอยู่เนาะ มันสมมาละแมวไก่ควาดเหรอ
แม่น9 เดือนกว่าแล้วแม่
เบิ่งเงาหางพี่น้องเฮาเบิ่งเงาหางลูกนะครับเอเลียดเลยใครเพียงดีพร้อมเด้อตัวนี้พูด ว่ามันธรรมดาแม่เพิ่นปั้นข้าวจี้ไง เอาไปรุ่นพี่น้องเฮานะครับมีรุ่นบักคักๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าสลับให้ก็คือเป็นตัวแม่ในท้องนะครับ
เจ้าไม้ของแท้ 100% นะครับ
นั่น
รับประกันให้พร้อม
นี่นะครับเพิ่นก็ว่าตรวจสอบได้คือเก่าเนาะ
ครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
มีหอดเบอร์หมอเบอร์เจ้าของควายเบอร์มีเบอร์สุยางครับ
ชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะ
ครับการตรวจการหยังก็เรียบร้อย 100%
นี่นะครับเอา แน่นอนพี่น้องเฮา นี่129,000 กับ 9,000 เป็นราคาเปิดราคาห้อง
9,000 ครับ
ต่อรองได้คือเก่า
ซื้อแม่แถมลูก
ซื้อแม่แถมลูกนะครับ
ไปบักลาไปเมืองด้วย
ส่งฟรีฮอดไสเอาครับนี่
ส่งฟรีแล้วแต่คุยกันได้ครับ
นั่นไปได้คือเก่า
เว้าถือขวาหยอถือป้องเท่าใดก็ไปคือเก่าละ
ไปคือเก่าพี่น้องเฮา <laughs>
ครับ
โอ้คุณนะคุณแม่คุณแม่พี่น้องเฮาลูกไหมใจลูกว่าธรรมดาเด้อครับนี่ใจลูกดีครับเด้อนี่ พูดนะ
องค์แดงเคลื่อนที่
โอ้ <laughs> สายอึ้งพี่น้องเฮาสายอึ้ง <laughs> พูดนะครับ
โอ้ยอย่ามาบังแม่ไหมล่ะ
<laughs> เพิ่นก็อยากโซ่ความรอเนาะมันโพดแล้วนี่ล่ะนี่ก็ได้ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ไปย่างมาลายย่างไปนะแม่ไปเด้อ ไปไปอย่ามารอผู้สาวอยู่นี่ไปไปไป พูดนะ
มามามา
มาแล้วมาแล้วอีกแล้วพี่น้องเฮานะครับโคมทองผู้ใดหาโคมทองมาเลยนี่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  จ่ายลูกแม่ว่าธรรมดานะครับเราก็จ่ายลูกแบบโพดโพนะครับเอา เป็นไงครับรายละเอียดเพิ่นโคมนี่
พวกนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ท้อง9 เดือนกว่า
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่ท้องเก่าเดือนกว่า
ท้องกับก้าวเจริญ
ท้องกับเก่าเจริญพี่น้องเฮา
แพท ใบทับไม้เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเฮาแข้งขา คุณ มาใช่แล้วครับเก่าเจริญเนาะ
ของแท้ 100%
นี่นะครับ เก้าเจริญในท้องป่ะครับนี่
ครับ
นี่ครับในท้อง แน่นอน อ๋อ ตัวลูกได้ครับบัดนี้
ลูกเป็นหลานเบิ่มครับ
ลูกนี่เป็นหลานเบิ่มเป็นหลานของเบิ่มพันล้านนะครับ
ครับ ครับผม
โอ้แสดงว่าโค้มตัวมากนะครับเนาะ
ครับแต่ว่าตัวนี้ผสมหลอด
ตัวนี้เกิด ตัวลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานเบิ่มพันล้านนะครับนี่นี่นี่ต้นตัวล่ำชิงท้ายเปิดดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะท้ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับพูน ยืนดี ท้ายเปิดท้ายกว้างสีดี โอ้ ชมพู่พี่น้องเฮาชมพู่ชมพู่เลย เบิ่งเอาพุ่นยาวเป็นยาวตัวนี้นะครับ โอ้ยแม่ท้องไก่ขอดพี่น้องเฮาความสูงแม่เพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
140 บวกลบ
140บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ปาดใจลูกไหมมาโผดมาโผดเอามาเบิ่งหน้าตาทางเขาบาดนี่ เบิ่งเพิ่นพี่น้องครับเบิ่งเพิ่น โอ้เขาขั้นซ้อนนะครับนี่เนาะเขาขั้นซ้อนสวยๆได้ยักลูกแล้วครับนี่
ครับ ลูกตัวที่4ตัวต่อไปครับ
ตัวที่3ตัวยางด้วยเนาะ
ครับ
นี่นะครับตัวที่4ตัวต่อไปพี่น้องเฮาอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำโอ้ยืนไหมโพดโพ แหมพี่น้องเฮาเบิ่งเอาถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังสวยๆเด้อพี่น้องเด้อกำไรงามตัวนี้กำไรงาม ยกดีเชิดดีนะครับเป็นควายกระดูกใหญ่โบกใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ หรือว่าได้การอยู่ พูดนะโอ้ย ใจลูกเงาแห้งพี่น้องเฮาพูด งามเลยล่ะพี่น้องเฮา เอาหันถ่ายมาครับบัดนี้หันถ่ายมา หน้าตาสวยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะถ่ายเพิ่นหางเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องครับพุ่น นั่นอ๋อ คักบ่ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอา เท่าไหร่ครับค่าเพิ่น
แม่ลูกว่าไว้12ครับ
120,000 ซื้อๆ
20,000ครับ
120,000 ซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับได้3หัวใจไปเลยพี่น้องเฮานี่
ครับผม
นะครับ
ไว้เปลี่ยนมาเลยครับคมเนี่ย
โอ
เอาแม่ 150แลกมา
้ โอ้คลิปที่แล้วมั้ครับ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาเป็นไง มา ถ้าเทียมมีพี่น้องเพิ่นอยากแยกนี่แยกบ่ครับนี่
พอแยกได้ครับแยกได้
แยกได้โทรมาคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับอยากแยกอยากได้แม่เอาแม่
เอาบอกราคาไปเลยบอกราคาไปเลย
เอาว่ามา
ไอ้ลูกมัน45,000ถ้าแยกอ่ะ
ถ้าแยกนี่ลูก
ครับ
45,000ควายปีกว่านี่ก็อยู่ในเล่า120ห่วยบ่เปีย30ติครับ
103อยู่ดอก
เนาะ
ครับบวกลบซะ
เอาเป็นว่า 127บ่ขาดเนาะ
ครับครับครับ
127บ่น่าขาดพี่น้องเฮานี่นะครับ
ครับ ถ้าแยกลูก45,000
45,000เหลือแม่
แม่ 80
80,000พี่น้องเฮาบาทนี่
ครับถ้าแยกเด้อ
ถ้าแยกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าไปนำกันน่ะคือได้ราคาลดลงไปอีกพี่น้องเฮา
ครับถ้าไปน้ำกันคือ12 ครับ
120,000ซื่อๆพี่น้องครับแล้วก็ต่อรองได้พร้อม
ครับ ครับผม
แล้วเพิ่นก็ส่งให้พร้อมฟรีๆนี่คุยกันเอาพี่น้องเฮาตำหนิมีบ่ครับ
ครับ บ่มีครับบ่มี
ไม่มีตำหนิแข้งขาเกือบดีเล็บดี
ครับ
นะครับถุงถอกถุงเท่าได้การ เอาพี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเน้นชมตัวจริงนะครับเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งเอาพี่น้องครับเอาไปตัวต่อไปเลยเฮา คำแล้ว มาอีกแม่หนึ่งเง่าๆงามๆพี่น้องเฮาเบิ่งต้นตัวลำชิงตัวนี้เป็นควายไทยสวยพี่น้องเฮาไทยสวยคักๆพี่น้องครับเบิ่งเอาเลย ไทยสวยงามเลยนะพี่น้องเด้อนี่ เอาเป็นไงครับรายละเอียดเพิ่น
รายละเอียดเป็นแม่ท้อง8 เดือนกว่าครับ
แม่ท้อง8 เดือนกว่าครับ
เจ้าเงินดี
กับพอเจ้าเงินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
นี่นะครับโอ้เจ้าเงินดีก็เป็นควายยักษ์ควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นสังกัดอยู่ยิ่งยงฟาร์มละเอียดพี่น้องครับ
สูง
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
140 บวกลบ
140 บวกลบท้องกับเจ้าเงินดีจักเดือนเนาะครับ
ครับ 8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่าๆรับประกันท้องรับประกันตำหนิราคามา
รับประกันท้อง ราคา75,000
เอ้า ควายสูง140คือสิเปิด75,000เนาะบาดนี้เนาะ
มันนั่นเป็นหางใส่เทียนหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อมีตำหนิ
ครับ
ผู้ใดสิตำหนิก็ว่าได้พี่น้องเฮาแต่ว่ามันให้ผมบายบ่เหรอ
ครับ บาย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 
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่นะครับเพิ่นเป็นหางใส่เทียนนะครับ
ครับ
นี่มีขาวพี่น้องเฮานี่
แต่แม่ลูกกันชิปที่แล้วแม่ลูกหางใส่เทียนกับ
นี่นะครับ
คนสั่งหลาย
แบบโอ้มันกระจายลูกโพดนั่นก็ได้
<laughs> คนว่ามีว่าแบบนั้นว่าท่าน
โอ้
นี่แหละเด้อของแท้
ยคันบ่ว่าควายโดนนี่ตัวลูกมันนี่ผมเอาเลยไว้แต่ไปทับควายเผือก
ครับ นี่แหละของแท้บัดเนี่ย
โอ้จบเลย
ครับ
ว้า
คนว่ามีอีกว่าแบบนั้นหาไม่ในเด้อว่าท่าน
นี่นะครับบ้านนี้ในทองเพิ่นเป็นเจ้าเงินดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
นะครับ8 เดือนความสูงเพิ่น140 บวกลบพี่น้องเฮา มีตำหนิคือหางใส่เทียนพี่น้องครับ
ครับ
นี่
เลี้ยงง่ายนิสัยดีเชียง
นิสัยดีเพิ่นได้ลูกแล้วครับนี่
ลูกสามค่าท้อง
สองบ่ ลูกสามค่าทองเพิ่นได้ลูกมาแล้ว2ตัวโอ้อัตลักษณ์งามตัวนี้พี่น้องเฮาตาแต้มชัดเจนสวยนะครับพุ่น
ครับ ครับ
ท้ายก็งามอัตลักษณ์ก็งามตัวนี้
ครับ
นะครับโอ้ยนี่แหละพี่น้องเฮาที่ผมบอกอยู่ประจำนะครับควายก็สิมีดีมีด้อยนะครับต่างกันไป แต่ว่าให้พี่ให้น้องนะครับพิจารณาเอา นะครับเบิ้งต้นตัวลำชิงมันสมค่าสมเงินสมสำไรกับเบิ้งเอานะครับ โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้พี่น้องเฮาได้เง่า เง่าคักนะครับแล้วขาแข็งเพิ่นเหยียดดี
เลี้ยงง่ายพร้อมนิสัยดีพร้อม
ท้ายดีนี่นะครับเดี๋ยวผมท้ายไกลๆพี่น้องเบิ้งปุ่น
ครับ
อ่างนะครับถึงอ่างถึงเงาเลยพี่น้องเด้อตัวนี้ ได้สวยเลยล่ะครับนี่ ต่อรองไหนได้ครับราคาเนาะ
ครับต่อได้ครับต่อได้
ราคาต่อรองได้พี่น้องเฮาเพิ่นก็ส่งฟรีให้พร้อม
ว่าถือควายยอถือป้องเท่าไรก็ขาย
แน่เพิ่นว่าอีกละบ่เอิดแต่ผู้ถามเปลี่ยนอันนี้ก็ได้
ครับ
<laughs> โอ้ตัวนี้ขาหลังดีพี่น้องเฮานี่คือขอเด่นเด้อพี่น้องเด้อขอด้อยคือหางใส่เทียนนะครับขอเด่นคือเพิ่นขาหลังดีท้ายดีตัวนี้ท้ายงามแล้วก็อัตลักษณ์ดีต้นตัวลำชิงถือว่าได้การนะครับเล็บเล็บบ่ครบบ่ขี้ เกือบดีเล็บใหญ่ปุ่น เบิ่งเอา คักๆเอกสารมี
มีครับมี
เอาพี่น้องเฮาตำนี้ก็บอกกันไปแล้วราคาก็บอกกันไปแล้วไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
ครับ
แค่หลังกว้างดีพี่น้องครับโอ้ถ่ายเปิดดีเลยพี่น้องเฮาพุ่น ใหญ่เลยตัวนี้ครับว่ามันหน่อยๆได้ใหญ่เลยเนี่ย พี่น้องครับมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องเฮามื้อนี้มีแต่ แบบสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อแบบ โอ้แบบคุ้มพี่น้องเฮาผู้ใดหาอยู่สามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อ
โคมที่สี่ครับ
นี่ชุดที่4พี่น้องเฮา
ครับ
รายละเอียดมาเลยครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
ในท้องมีไปครับ
6 เดือนครับ
ในท้องเพิ่น6 เดือน
ช้างอุดร6 เดือน
เอกสาร
เอกสารครบครับ
ในท้องเพิ่นเป็นสร้างอุดร6เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเราบัดนี้ตัวนี้ก็สิลูกไผครับนี่
ครับ หลานเบิ้มครับ
หลานเบิ่มพันล้านนะครับแต่ว่าต้นโตเนื้อหนังถ่ายเทยแข้งขาหน้าเขาเพิ่นโอ้
ครับ
พุ่น ราคามาครับ
ราคาแม่ลูกเปิดไว้ 73,500
<laughs> โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับแม่สูงหลายปานใดครับนี่
136 บวกลบครับ
136บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เบิ่งเอาเลย เพิ่นได้ยักลูกแล้วครับนี่
ลูกสามค้าทองครับ
ลูกสามค่าทองพี่น้องเฮาลูกกำลังติดหมูนะครับกำลังอยากไปหาเหรียญเบิ่งดู
ครับ มันเห็นผู้บ่าวรอเด้บอกว่าหัน
โอ้แม่นอีหลีอ่ะ
ผู้บ่าวรอเด้
ผู้บ่าวเพิ่นรอๆในคอกพุ่นเนาะ
ครับมันเห็นผู้บ่าวรอ
มีแต่สิเลียนไปหาเขาปะโถ
<laughs>
เพิ่นนี่เขียนคิ้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขียนคิ้วเพิ่นกำลังสิสวยพี่น้องเฮานี่นะครับเพิ่นเขียนคิ้วยังสวยเลยพุ่นน่ะเป็นได นะครับ แน่นอนแน่นอนแน่นอนของเพิ่นพี่น้องครับ เบิ่งเอาเลยเบิ่งเอาเลย พุ่นน่ะท้ายเพิ่นขาเพิ่นแข้งเพิ่น ท้ายเอาลูกคักๆเกิน ตั้งแต่ท้ายแม่แม่เงาหางใหญ่คักพี่น้องเฮา พุ่นน่ะ แม่บานนี่สูง130
6 บวกลบครับ ท้องช้างอุดร6
136
เดือน
136บวกลบพี่น้องเฮาแล้วก็ท้องสร้างอุดร6เดือน
รับประกันครับ
รับประกันท้องซื้อ2แบบบ่ต้องไปรุ่นพี่น้องเฮาได้3ไปเลยพี่น้องครับ
ครับ
3ในท้องไปเลย 70,000กับ
3,500
73,000กับ500พี่น้องเฮา มา ราคามื้อนี้นะครับเล่าใจเล่าใจเอา เนี่ยเบิ่งลูกเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นพ่วน เบิ่งเอาเบิ่งเอาให้เบิ่งเอาคักนั่น คำเด้อพี่น้องเด้อคำนะครับ ควายน้อยมันบ่ค่อยอยู่พี่น้องเฮาจังซี่ล่ะควายน้อยคันน้อยอีหลีมันบ่ค่อยอยู่มันไปแต่พืชนะครับเราเฮ็ดให้การถ่ายทำมัน ช้าเวลาไปพี่น้องเฮาขอโทษขออภัยไว้ซะก่อน แต่ว่ากันในเรื่องตัวจริงนะครับนี่
ครับผม
มันจังเห็นหลายตัวนะครับเนาะ
ครับ
ตำนี้ว่ามีนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ส่งฟรีคือเก่า
ครับผม
นะครับใกล้ๆเพิ่นก็ส่งให้ได้คือเก่าพี่น้องเฮา นี่อ่างๆนะครับจ่ายลูกคือยังเห็นบัดนี้ในทองเป็นสร้างอุดร
ครับ
73,000กับ500ได้ 3หัวใจไปเลยตัวต่อไปเฮามา
ครับ ตัวเบิ่มได้มีใบผลเลย
พี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ่งชุดนี้บัดนี้ครับสุดท้ายไหมครับนี่
ยังอีกคู่หนึ่งครับ
ยังอีกคู่หนึงพี่น้องเฮาปัดโท
ครับ
โอ้มีแต่แน่นอนขนาดเลยมื้อนี้นะครับเอารายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกครับลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ แม่ท้องไหมครับ
ท้อง7 เดือนครับ
แม่ท้อง7 เดือนความสูงเพิ่นหลายปานใดเนาะครับ
140 บวกลบ
140บวกลบด้วยพี่น้องเด้อความสูงเพิ่นนะครับ ในท้องเป็นไผครับนี่
ในท้องโค้มโตครับ
ในท้องโคมโต
ครับลูกเก้าเจริญ
เป็นพอรับจ้างวะครับ
พอรับจ้างครับ ตัวนี้เป็นลูกเบิ้มมีใบ
เป็น อ๋อตัวลูกตัวผู้เนาะ
ครับลูกเบิ้มพันล้านมีใบอยู่
ลูกตัวผู้นี่เป็นลูกเบิ่มพันล้านมีเอกสารพี่น้องเฮา
ครับ
นี่นะครับ
โอ้เรียกหลายย่ำเลี้ยง
นี่พี่น้องเฮา นี่นะครับเพิ่นมีเอกสารเด้อตัวลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวแม่นี่คือเพิ่นโคมตัวมา
โค้มตัวลูกเก้าเจริญ
ลูกเก่าเจริญนะครับเป็นในท้องมีศักดิ์เป็นหลาน
ครับผสม 2,000ครับ
นี่พี่น้องเฮา ถ้าเทียบพี่น้องอยากได้แต่แม่มันได้บ่ครับนี่
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้เนาะ
ครับ
นี่นะครับว่านี่ผู้ใดหาอนาคตนะครับพอคุ้มฝูงพี่น้องเฮาตัวนี้ถือว่าบ่ขี้ลายได้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
ครับ
เป็นลูกไส้เบิ่มพันล้านแข้งขาใหญ่มันคำมาซื้อดอกพี่น้องครับบ่ซั่นสิได้เห็นคักๆก็นี่อยู่แข้งขาใหญ่เล็บเล็บดีหน้าตารอนะครับ พูดน่ะทางเขาเปิดเลยเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี่โอ้หลังขดกุ้งจุงดีๆพี่น้องเฮาตัวนี้ เบิ่ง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  ท้ายเทยเล็บเล็บ นั่น เบิ่งเอา มาเบิ่งแม่เพิ่นบาน แม่งคำเบียแม่โอ้โห จับตาบักย่างไงพี่น้องเฮาอ่องคอชัดเจนแจ๋วเลยพุ่นน่ะตาขาวจานผ่านพี่น้องครับเบิ่ง
ไว้ลูกสองเด้อ
ลูกสอง
ลูกสองตัวต่อไป
ลูกสองขาทองเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกสองขาทองพี่น้องเฮาอันนี้ควายเพิ่งได้ลูกแรกนะครับนี่
ครับ
มาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับตัวนี้อัตลักษณ์งาม
ครับ
ขนาดคำๆนี่พี่น้องเฮานี่ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังครบเลยแล้วก็ เล็บดีบ่ครบบ่ขี้ เบิ่งเอาพี่น้องเฮานั่น เบิ่งเอาเลยเบิ่งเอาเลยเป็นควายอ่างดีนะครับแต่ว่ากระตกน้ำเลี้ยงอยู่ นะครับเพราะว่าควายผูพี่น้องเฮาเพิ่นได้ลูกควายผูเราเพิ่นเป็นสิกินนมเลี้ยงนมนะครับ นี่ตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีแต่แม่นก็ขาย
แต่แม่ก็ขาย
ครับ
แต่ลูกก็ขาย
ครับแต่ลูกก็ขายแยกได้ครับ
แยกได้นะครับเพิ่นก็สิพ่อเศร้านมมาละ
เอาราคารวม
ราคารวมมากะ
73,500
ราคารวม 73,000 กับ 500พี่น้องเฮานะครับแยกกันจังว่ากัน
ถ้าแม่มัน59,000
เฮ้ <laughs> เลี้ยงลูกจักบาทบ้างครับนี่
ลูกมันเท่าใดก็สร้างมัน
โอ้ แต่ลูกเท่าไรก็เอาไหมโอ้แต่แม่เท่าไรก็เอาไหมดู
ถึงแม่ถึงลูกนี่ห้องไว้ 73,500
เทิงแม่เทิงลูกเด้อพี่น้องเด้อซื้อ2ได้ 3ในท้อง
ถ้าแยกเอาแต่แม่มันนี่ผมว่า59,000
เอาพี่น้องเฮา
สูง140บวกลบ
59,000สูง140บวกลบท้องนะครับ
ท้อง7 เดือนกว่า
ท้อง7 เดือนกว่าพี่น้องเฮาตำนี้บ่มี
อันนี้ลูกเบิ้มมีใบ
ตัวลูกเป็นลูกไส้ของเบิ่มพันล้านมีเอกสารนะครับถ่ายเทยเนื้อหนังแข้งขา ได้การหมดนะครับบ่มีตำหนิ ที่ราคามันซ้ำนี่เพราะว่าเพิ่นโค้มตัวมาถ้าแม่นทับหลอดมากก็สิ
ครับ
ขวมไปอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเอา สมเหตุสมผลพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้ชุดสุดท้ายนะครับ ควายงามคูพี่น้องเฮา รายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้เป็นแม่สาวครับแม่สาวสาวซิงซิงอ้ออ้อ
แม่สาว ฟันน้ำนมบ่ครับนี่
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมทั้งคู่รายละเอียดตัว อายกคู่ที่ครับราคานี่
ครับขายยกคู่ครับ
จักบาทครับนี่
คู่นี้เปิดไว้115,000
110,000 กับ 5,000ควายสาวหน่อยพี่น้องเฮารายละเอียดตัวนี้มาเลยครับบัดนี้ตัวนี้ตัวขวามือนี่ตัวนี้
ตัวนี้สูง137บวกลบ
137บวกลบพี่น้องเฮาสาวฟันน้ำนมเด้อพี่น้องครับ
ครับ ครับ
มักพอได้ไปใส่เอาหางพัวหางเลือกหางลามดีท้ายม่นนะครับต้นตัวลำชิงถือว่าได้การ นี่ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเลยนะครับ คำพี่น้องคำแต่ว่าก็แจ้งอยู่เปิดไฟแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยเบิ่งกันเลยโอ้แข้งขาเกือบดีเรียบดีท้ายดีหางดีตัวนี้ ตัวนั้นเลยครับบาดนี้
ตัวนี้สูง134บวกลบ
134บวกลบพี่น้องเฮาเป็นควายสีออกดอกเหล้านะครับเนื้อโตเนื้อหนังดี โอ้แข้งขา ได้การหางเหิงท้ายเทยดีเบิดพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลย
15,000
110,000 กับ 5,000 คูนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถ้าแยก บ่
ถ้าแยกกันไล่ละ59,000
เอาคันแยกไร่ละ59,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าราคาแยกนะครับ50,000
ครับ
กับ 9,000ถ้ายกขึ้น110,000นะครับ โอ้แน่นอนแน่นอน
อ๋อมึงด้วย
โอ้หูควายคูนี่ เบิ้งนะครับ นี่พี่น้องเฮาผู้ใดหาสายพัฒนานี่ครับเอาไปเลี้ยงจักหน้อยกับถ่าเฉียวมันล้นซะก่อนจังไปผสมเอา นี่นะครับมันจังหูจักว่าเจ้าของได้ทับเองกับมือเนี่ยมันจังคักนี่ ถ่ายดีเนื้อหนังดีเข่าข้อดีตัวนี้พี่น้องเฮา
มันงัดตะลักดูบัด
อุ้ยคักขนาดพี่น้องเฮาเหลืองไอไฮเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ่องคงอ่องข้อเอิกนะครับแข้งขาเล็บดีเล็บบ่ครบบ่ขี้ แน่นอน ทางเขาเพิ่น เป็นได้ครับโชว์ปะ
โชว์เลย
โชว์แน่โชว์แน่ เอาพุ่นน่ะเอา โชว์มาโชว์มา
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อสาวฟันน้ำนม แต่อายุก็สิ มันสิเท่าไหร่ครับก็
ใกล้ได้ทับแล้วล่ะครับ
ใกล้แล้วเนาะแต่ว่าอยากให้ดีคือต้องเฉียวฟัน
ครับ คู่หนึ่ง
น้ำนมล้นซะก่อน
ครับ ครับครับ
นะครับให้เพิ่นใหญ่ไปอีกซะก่อนนะครับมีรุ่น140นะครับควายคู่นี้
ครับ
มีรุ่น140นะครับอนาคตเพิ่นสิไปไกลอยู่นะครับแต่ละตัวก็ถือว่าได้การหนาคมดีนะครับหน้าตาท่าทางดีทุกตัวเลย พี่น้องเฮานี่เน้นมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งการยืนเบิ่งถ่ายเพิ่น เบิ่งหางเพิ่นตัวนี้ก็ได้
ตัวละ59,000
59,000 ตัวละ
ครับครับถ้าแยกครับ
มักตัวใดมาเรียกเอา นี่นะครับถ้ายกก็มีราคาให้พิเศษอยู่แล้ว นั่นเอาอีหลายจะไปขอดหางไว้ไหมล่ะ ปิดไว้ให้ยังเนี่ยนี่ <laughs> เอามาโซ่รถ นั่น เป็นได เอา เบิ่งคัก สุดท้ายแล้วล่ะ นี่ ตำหนิบ่มี
บ่มีครับบ่มีรับประกันเลยครับ
รับประกันตำหนิให้พี่น้องเฮาถึงสิคำพี่น้องครับแต่ว่าก็พ่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้อยู่พี่น้องเฮาก็เน้นกลับมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ โอ้ย่ามนั่นเขาก็เอาแต่ย่ามคำๆละ
ฮะ
ย่ามอีกย่ามนึงเขาก็เอาแต่ย่ามคำๆละ
ย่ำนั่นน่ะ
ย่ามกู้เขา
โอ้ย่ำกูเขา
ครับแดดมันอ่อนนะ
โอ้โอ้โอ้
สมัยตะกี้นะ
โอ้ย่ำกูเขานะครับเนาะ
ครับมันอ่อนแล้วมันเฮ็ดง่าย
มันเห็นง่ายมันเห็นง่าย
ครับครับ
บ่ได้เสียโอ้ยผมหลบขึ้นไปไกล
<laughs>
โอ้ได้การได้การได้การเอาคำก็ ให้พี่น้องได้มีแห้งให้เขาแล้วเนาะ
ครับ
นี่เอา มักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นพี่น้องเฮา
ครับ
หมดอันนี้ครับเนาะ
ครับเบิดแล้วครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสกอนพี่น้องครับเบอร์โทรอีกรอบแน่
081ครับ
081
066
066
2220
2220นะครับโทรมาได้ตลอดเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับสนใจตัวใดก็โทรมานะครับสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสกอน
ครับ ครับ ครับนั่น โทรมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ห่วยมาโทรมาไว้สิ